สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่สองของการมาอยู่มาเลเซียและที่นี่ก็คือ Genting Highland ก็ตอนนี้เวลา แปดโมงสี่สิบเจ็ด ตอนแรกตั้งใจจะไปวัดมันชื่อวัดอะไรนะ
ชินสวี
เออชินสตรีอะไรไม่รู้แต่ว่าตอนแรกเขาบอกมันมี shuttle bus ฟรีแต่เหมือนตอนนี้แบบ shuttle bus ฟรีมันยกเลิกไปแล้วไง
ทางเดียวที่ได้ไปได้ก็คือ
ต้องนั่งกระเช้าแล้วกระเช้ามันก็แบบเสียเงินอีกรอบเราก็เลยคิดว่าไหนๆพรุ่งนี้เราก็ลงแล้วเดี๋ยวเราไปพรุ่งนี้ทีเดียวเลยดีกว่าอะไรเงี้ย
กระเช้า นี่ก็ยังไม่เปิด
อ้าวเหรอ
น่าจะเปิดเก้าโมง
ที่นี่คือเงียบมากอะแทบไม่มีอะไรเปิดเลยไม่เนี่ยขนาดแบบ food court ที่เป็น street food ก็คือแบบไม่เปิดไม่เปิด
แล้วคนก็เดินหากันนะ
ใช่ใช่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราหาอะไรกินก่อน
ซึ่งไม่มีอะไรกินมาดูเมนูบาร์บีคอนกันดีกว่า
ตามนั้น เอา
volcano นะ
นี่นี่นี่ให้ดูบาร์บีคอนหรือแบบ Fortune Cookie Set อันนี้แบบมีสี่แก้วแสดงว่าสี่คนมันประมาณสองร้อยเนาะพันหกก็ถ้ากินก็แบบตกคนละสี่ร้อย
ร้อย เฮ้ยแต่ดูกุ้งกับหอยเขาไม่เหมือนบ้านเรานะ
เขาแบบเจ๋งนะ
ตัวใหญ่มาก
หรือแบบ Volcano ประมาณร้อยห้าสิบ
อันนี้สามคน
เอออยู่แล้วด้วย
อันนี้เปิดสิบโมง
เออเอาไงดีก็รอใช่ไหม
ก็ต้องรอแหละ
โอเค
<laughs> ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ถ้าไม่ถ้าแบบถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราแบบหาอะไรกินแล้วก็อาจจะต้องกลับไปที่พักก่อนแล้วเดี๋ยวเรารอสวนสนุกเปิดตอนสิบเอ็ดโมง
เดี๋ยวเราอะไรเนี่ยนี่เปิดเก้าโมงอีกสิบนาที
อ๋อโอเคครับตอนนี้เรามาตรงมาเลเซีย street food แล้วก็มาซื้อบัตรสำหรับ
เป็นการ์ดของศูนย์อาหารอ่ะ
อาจารย์เรา buy new card เขาบอกว่า refundable deposit สองริงกิตก็คือเหมือนว่าค่าบัตรอะสิบหกบาทแต่บัตรเก็บไว้ได้สองปี
คุณได้แต่แบงค์สิบกับยี่สิบแล้วก็ห้าสิบร้อยหนึ่งคืออันเล็กๆใช้ไม่ได้
แล้วไม่เติมแบงค์ห้าสิบ
ไม่มี
อ๋อที่ผมมี
<laughs> เท่าไหร่แล้ววะสามแปดอ้าวเกิน
เราเติมไปทั้งหมด
หกสิบ
หกสิบ
ก็คือจะใช้ได้แค่ห้าสิบแปด
ใช่เพราะว่าตัวบัตรมันสองสองริงกิต
เรียบร้อยเราก็ได้บัตรมาพร้อมใบเสร็จ
เอาไปเสร็จเดี๋ยวเรามาเช็คนะแบบว่าเนี่ยเช็ค balance
เช็ค balance โดยการวางไว้เฉยๆอืม
ตึงอ่ะโอเค
โอ้ยโอ้ยเปิดแล้ววิ่งกันใหญ่เลย
นี่คือเปิดห้างปะเนี่ย
ยิ่งกว่าลดราคาอีก
จริงๆเขาแค่แบบมาหาที่นั่งแล้วติวหนังสือกัน
เออเขาต้องรีบวิ่งไปสั่ง
สิบห้าริงกิต เติมมาเยอะเนี่ย
มันแค่อาหารเช้าป่ะแต่อย่างอื่นเราไม่รู้ไง
แล้วเรากินอะไรดีอันนี้เหมือนว่าเป็นเซตอาหารเช้าเนาะ
เนี่ยคนเขาแถวอย่างเยอะเลย
หรือว่าเราต้องมากินอันนี้วะเพราะคนเข้าแถวอย่างเยอะเลย เออ
คนอย่างเยอะเราเดินดูเหรอดีกว่า
ได้ได้ได้ พูดง่ายๆที่นี่ก็คือ food court ดีๆนี่เอง อันนี้ก็แบบน่าจะเป็นข้าวมันไก่ นี่แบบเป็นโต๊ะนั่งแบบจีนๆอีกนะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว หน้าตาแบบดูน่ากินอยู่
บะหมี่ ราคามันน่าจะอยู่ที่ประมาณสิบถึงยี่สิบ
สิประมาณสักยี่สิบริงกิตต่อจาน ก็คือจานละประมาณร้อยหกสิบบาท อันนี้ก็เป็นข้าว
เอาน้ำเป็ด
แล้วก็เนี่ยแบบหน้าที่เห็นก็คือหลายร้านยังไม่ค่อยเปิดเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อน อ่ะเลือกสักร้านดีกว่า คือร้านที่เป็นอาหารเช้าแบบคนเยอะมากอ่ะคนเยอะแบบต่อคิวอย่างยาวอ่ะเหมือน
มันถูกด้วยแหละว่าสิบห้าเหรียญเอง
คล้ายๆอาจจะใช่มั้งเมื่อกี้นี้
ถูกที่สุดในนี้แล้วอ่ะ
โอเคโอเคครับเราได้ข้าวมาแล้วเราสั่งมาอันนี้ อันบอกว่าเป็น
ข้าวหน้าไก่เหรอ
ที่ทั้งหมดยี่สิบสามริงกิตก็จะได้เป็นแบบ ไก่แยกแล้วก็ เนี่ยเป็นไก่แยก แล้วก็ข้าวมันพูดง่ายก็คือข้าวมันไก่ที่มีแบบน้ำซุป ยี่สิบสามริงกิตแล้วก็เดี๋ยวเราสั่งอะไรนะ
มีอะไรสักอย่างเคอรี่
มีอะไรมีอะไรไม่รู้อ่ะเออนั่นแหละเดี๋ยวเราดูชิมไม่ยากนะเริ่มจากน้ำซุป ก็น้ำซุปอ่ะ ข้าวมัน นี่ไง ไก่เขาแบบติดกระดูกด้วยว่ะไม่ค่อยดีเลย พอใส่ไก่ติดกระดูกแล้วมันเหนียวอ่ะ
มันเป็นข้าวมันไก่ไหหนาน
ใช่ใช่ใช่
รวมๆเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีกว่ากินดิน
จริงๆเขามีเครื่องปรุงให้นั่นแหละ
อ้าวเหรอ ไม่ได้หยิบมาเลย นี่ อันนี้เหมือนเส้นผัดซีอิ๊วอะแล้วก็แบบ แล้วอันนี้ก็เป็นแบบ เนื้อไก่ปะ
กะหรี่ไก่แหละ
อืม
เพราะมันเขียน curry dry อยู่
ก็คือกินแล้วก็ตายไปเลย
dry
ชิมแล้วกัน โอ้ยร้อนล่ะ ได้กินไหมเนี่ยวันนี้ ขอย้ายดูแล้วแบบแม่งแดกยาก รสชาติมัสมั่น อ่ะบะหมี่ก็แบบบะหมี่เค็มๆธรรมดา ประมาณนี้เราขอกินข้าวก่อน โอเคครับเรากินข้าวเช้าอิ่มแล้ว ทั้งหมดไอ้บะหมี่แกงกะหรี่ไก่มัสมั่นข้าวมันไก่หมดไปทั้งหมดสี่สิบสองริงกิตเอาแล้วก็
ก็ตรงนี้มันเหมือนว่าเป็นที่ที่ของกินถูกที่สุดในนี้แล้วมั้ง
น่าจะใช่มั้งเออคนก็เลยมากัน แล้วก็ ไอ้ตรงนี้ที่จริงเขามีตู้ไว้ refund นะแต่เราเรายังไม่ refund เพราะว่าเดี๋ยวเรามาอีกเน้นถูกประหยัดสะอาด
มี street food อันนี้ด้วย
ปลอดภัย ก็อันเดียวกันปะ
ไม่อันนี้ non ฮาลาล แต่อันนี้ฮาลาล
อ๋อโอเคโอเค
เขาแยกกัน
นี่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 มีสัญลักษณ์ฮาลาลอยู่ เดี๋ยวเราเดินเล่นแล้วก็ไปเจอกันที่สวนสนุกเลย เอ้ครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่ Skyworld Genting ข้างหลังนี่เลย เอ้ยนี่นี่นี่ ก็คือมันอยู่ติดโรงแรมจากห้องพักก็เดินมาแค่ประมาณสิบห้านาทีก็ถึงแล้วเราซื้อตั๋วผ่านทางออนไลน์มาแล้วผ่านเว็บแล้วก็
แล้วก็โหลดแอป
มันก็จะมีตั๋วเข้ามา ในนี้เดี๋ยวเราลองไปดูกัน โอเค ลองดูดิ อ่ะ
เอา คิว อาร์ ไปแปะ
โอเคเข้ามาแล้วเรียบร้อย ตั๋วราคาเท่าไหร่
หนึ่งห้าหนึ่งริงกิต
หนึ่งห้าหนึ่งริงกิตก็ไปตีเงินเองแล้วกันนะหนึ่งห้าหนึ่ง
เป็นช่วง Soft Opening
ก็คือจะได้ราคานี้
แต่ก็จะแลกมาด้วยการที่แบบของยังเปิดไม่ครบอ่ะ
เออเออโอเคพอนึกออกแล้ว เออเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน นี่ถึงแล้ว ตรงนี้ Skyworld Genting โอ้แดดร้อนมาก
现在我们要
คนเยอะมาก อารมณ์แบบ themepark อ่ะ พวกเพลงอะไรก็แบบมาเต็ม
เขามีเต้นด้วย
ไปดูไปดูเขาเต้นไปดูเขาเต้น โอ้
เอาละครับนับถอยหลังไปแล้วครับ
เอาเปิดแล้ว
คนไปแล้วครับ
ไป เดี๋ยวเราไปไหนก่อน
ไปตรงไอเอทก่อนก็ได้
ได้เห็นนู้นป่ะเห็นนู้นป่ะ
ภูเขาน้ำแข็ง
ภูเขาน้ำแข็งเดี๋ยวเราไปภูเขาน้ำแข็งก่อน
แล้วทุกคนวิ่งเนี่ย
อันนี้คือแบบบรรยากาศสวนสนุกมากๆแบบว่าไม่ได้เจอนาน
ที่นี่มันจะเป็นธีมค่ายการ์ตูนของฟ็อกอะ
อ๋ออย่างอย่างไอ้นี้ป่ะลี
ริโออย่างเงี้ย
ลีโอ ice age แต่ว่าโดยรวมแล้วคือคนแบบไม่ค่อยหนาแน่นมากนะ ถึงแล้ว ice age นี่นี่นี่ดูซุ้มดูซุ้มทางเข้า
อลังการมาก
เฮ้ยสวยอ่ะ
มีน้ำตกด้วย
นี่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 
นี่ไหม
นี่นี่เข้าไปดูอันนี้
นี่ไง <laughs> นี่แบบกิ้งๆแล้วก็หมุนๆไปเลย
เล็กใช่ไหม
โอ้ นี่เราจะมาเล่นเครื่องเล่นนี้นะ
อันนี้เหรอ มามามา ครับก็เมื่อกี้เล่นไปแล้วเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอก็เลยไม่ให้ถ่ายมา สนุกคือมันเป็นเรื่องราวของไอ้ตัวกระรอกที่ตามหาไอ้ลูกวอลนัทแต่ว่าผ่านรถไฟเหาะไง อันนี้จะไม่มีตีลังกานะแต่ว่ามีความเสียวแล้วก็เนี่ยมันจะวนผ่านน้ำตกเดี๋ยวรถจะมาแล้วเดี๋ยวรถจะมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเพื่อนเพื่อนเรามาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ดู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  คือตรงเมื่อกี้แบบมีน้ำกระเด็นเข้ามาด้วย
ก็คือจริงๆแบบแทบไม่ได้ดูเรื่องราวเลยเพราะแม่งดูไม่ทัน
<laughs> ใช่แต่ว่าสนุกแล้วต่อไปเราไปไหนดี
ไปตรง rio ก่อนอันนี้สุดยอดแนะนำ
recommend นะ แล้วเราเดินมาอีกแค่แป๊บหนึ่งก็จะเจอโซนที่เป็น rio
อ่ะ
นี่นี่ อันนี้ก็แบบเป็นเครื่องเล่นเด็กๆที่เป็นแบบ เหมือนถ้วยหมุนเนาะน่าจะหมุนหมุนแต่ว่ามีนกตัวใหญ่ๆเลย เขาก็เป็นเมืองแต่งเหมือนอารมณ์ บราซิลใช่ไหมที่นี่บราซิล นู่นนู่นนู่นที่ที่เราจะไปเล่นกันตรงตรงตึกสีฟ้า
นี่ไงก็มีแบบเกมให้เล่น
อ๋อพวกแบบปลาโป่งปลาเป้าไอ้พวกนี้เสียเงินหมดแหละ
จ่ายตังค์นะ
เนี่ยนะอันนี้ปลาปลาป่องปลาป่อง ไม่มีขนมด้วย
ทาโก้ไม่ขนม
ทาโก้
โอ้คน
อุ้ยคนเยอะมากอ่ะ
กี่นาทีเขามีบอกเหมือนกันนะว่ารอกี่นาที
สิบนาทีเอง อันนี้ชื่อเครื่องเล่นว่า Samba Glider
เดี๋ยวไปเล่นแล้วมาเล่าบรรยากาศ
ได้เดี๋ยวไปเล่นแล้วมาเล่าบรรยากาศเหมือนเดิมไปละ โอเคที่นี่บราซิลเมื่อกี้เราเล่นเสร็จไปแล้วก็แบบมันเป็นอารมณ์เหมือนว่าให้เราไปอยู่บนเครื่องร่อนตอนแรกคิดว่าไม่เสียวใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วไม่ <laughs> ไม่ก็แบบแอบเสียวเหมือนกันนะเออ
โคตรเสียว ขามันห้อยไง
แล้วมันสูงอ่ะมันเหมือนเออไม่มีอะไรรองข้างล่างอ่ะเออถ้ามองไปไกลก็คือเห็นวิวเมืองเห็นอะไรเหมือนกันเหมือนกันนะ
นนนนนนน
นี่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 
อันนี้คือจบแล้วเลยไม่สูง
แต่จริงๆตอนเสียวตอนที่มันแบบขึ้นสูงอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วก็ลงมาอย่างเงี้ยฟิว
โอ้
เดี๋ยวต่อไปเราจะไป ID4 Independence Day เออ ไปเล่นให้ครบทุกที่แล้วเดี๋ยวแบบค่อยมาเดินถ่ายรูปกันว่าอย่างไงไป
มุดเข้านี่ดีกว่า Andromeda Base
โอเคครับ
นี่น่าจะจากเรื่องพวก Alien Predator
จริงเหรอ เราอยู่ที่ Andromeda Base เครื่องเล่นใหม่ปะหรือว่า
มันไม่ใช่ มันเป็นโซนอ่ะ เรียกว่าโซนดีกว่า
อ๋อเป็นโซนเหรอเฮ้ย
เป็นเหมือนฐานทัพอ่ะ ไอ้ tower นี่ไม่เปิดแน่เลย
หมดเล่นเลยอะ อ๋อแล้วเรามาอยู่ในเมืองที่อารมณ์ประมาณว่าเป็นแบบ
แคมป์แคมป์
เราต้องไปอันไหนวะเนี่ยงงไปหมดละ
ID4 อยู่แถวๆนู้น
อันเนี้ยที่จริงอยากเล่นนะเนี่ย
เออ จริงๆก็อยากเล่นเหมือนกัน
ไอ้ที่มันแบบขึ้นไปข้างบนเสร็จใช่ไหมแล้วก็แบบลงมาข้างล่างเลย
นี่นี่นี่จะบอกว่า จริงๆ ในแอปเขาจะมี map บอกเลย
อ๋อแอปแอปชื่อว่าอะไรอ่ะ
แอปชื่อ Genting Sky World
ไหน มองเห็น ถือว่าแบบคนไม่เยอะนะแบบน้อยมาก อันนี้ก็เป็นโซนเหมือนแบบฮอลลีวูดก็มีนะเนี่ย Andromeda Canteen coming soon โอเคตอนนี้เราข้ามโซนมาอยู่อันนี้เหมือนอารมณ์แบบว่าจำลองเป็นเหมือน เมือง แบบ ยุคแปดสิบเพลงแบบอย่างเงี้ย อันนี้เขาก็ยังไม่เปิด In Invasion Planet of the Apes จริงๆพวกนี้แบบอีกหน่อยน่าจะเป็นพวกร้านอาหารหรืออะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยมั้ง
อืม
อันนี้แบบ coming soon อันนี้เป็นอาหารเนาะ
ร้านอาหาร
อ๋อมีฮอทดอกนี่ฮอทดอกตรงนี้ เราอาจจะมาฝากท้องไว้แถวนี้
มีหลายอย่างของกิน
ต้องไปดูโรงอาหารที่
นี่ มี hotel ด้วย
เออ อันนี้อันนี้ Independence Day
อลังการนะครับ
ก็ใครเคยดูหนังเรื่อง ID4 Will Smith ใช่ไหม ก็
ใช่ป่าวะ
ใช่มั้งเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในไปเข้าไปเล่นละ พิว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  สนุก มันเป็นอารมณ์กึ่งกึ่งประมาณแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ
พอดีอ่ะ
มันมี motion ของแบบพวกเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเนื้อเรื่องที่อารมณ์ประมาณว่าเราต้องไปกอบกู้โลก เราเป็นแบบนักบินใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ที่เจ๋งคืออะไรสามชั้นครับที่มันแบบเป็นนอนนอนก่อนแล้วมันยกขึ้นมา
อ๋อ ตอนแรกมันนั่งเก้าอี้ใช่ป่ะ พอนั่งเสร็จแล้วมันก็แบบปึ๊บเก้าอี้ยกขึ้นมาเป็นแนวตั้งอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็แบบมองมีแบบเคลื่อนไหวอะไรเงี้ย เอ้ยเจ๋ง อันนี้จริงๆก็แนะนำใครมาก็แบบจริงๆใครมาก็ต้องเล่นให้หมดอ่ะ
โอ้
เออเราเราไปไหนต่อดี
ไปลองดูนะ The Museum ก่อนดีมันปิดเปล่า
อ่ะได้ได้ได้ไปดูไปดู อันนี้ก็เป็นเครื่องเล่นของไอ้นี่เหมือนกันเนาะ
อืมเนี่ย อี ดี
เออ
ก็คือเครื่องบินที่ ไปกับเราวะ
น่าจะใช่
นี่ก็คนเยอะ นี่ร้านปลาถ้าใครไปเจอข้างนอกก็มากินข้างในได้นะ
อันนี้ fish and chips อร่อยอร่อย อันนี้ถึงแล้ว Night at the Museum close เหรอ
อ๋อเดี๋ยว
อ๋อ two hour อ๋อ thank you เขาบอกประมาณปิดประมาณสองชั่วโมง เดี๋ยวอีกประมาณสองชั่วโมงเราค่อยกลับมาดูใหม่แล้วกัน
งั้นเราไปที่ Epic ก่อน
อ่ะได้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  เอ้ยรู้สึกว่าที่เก็นติ้งเนี่ยแบบคนมันไม่ค่อยเยอะมาก รู้สึกดี คือมันไม่ต้องแบบเบียดเบียดกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย มาถ่ายรูป
มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันยัง soft opening อยู่
ก็อาจจะใช่
คนอาจจะคิดว่าก็เปิดยังไม่ครบอย่าเพิ่งมาเลย
เอ๊ะอันนี้
น่าจะเวียนหัว
ก็หมุนไปเรื่อยๆอ่ะ อันเนี้ยมันจะเป็นแบบเหมือนให้เราขี่มอเตอร์ไซค์แต่ว่ามันปิด จริงๆแบบน่าเล่นมากเลย
นี่เขามีพวกโชว์ด้วยนะ แต่ไม่ใช่ที่นี่นะ ไปโชว์ตามที่ของเขาอ่ะ เนี่ยมีแบบร้านร้านมอเตอร์ไซค์
คือจริงๆแบบใครชอบถ่ายรูปก็คือแบบมาเดินเล่นแล้วถ่ายรูปก็คือได้เยอะเหมือนกันนะ เพราะแบบตัวเมืองเขาแต่งมันแบบ ธีมแบบหลายๆแบบอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คันที่เลย
ใช่
ถ้าเรานั่งเล่นจะเป็นเครื่องแบบนี้แหละ คนหนึ่งนั่งเลยคนหนึ่งข้างๆมีตัวล็อก
อ๋อ เป็นแบบ pace seat
อืม เป็นไงครับ
เมื่อกี้เราไปเล่นเครื่องเล่นของการ์ตูนชื่อ Epic Animation Epic ก็ไอเรื่องที่มันแบบว่ามันจะย่อเราเข้าส่วนเข้าไปเป็นตัวเล็กๆใช่ป่ะ แล้วก็ไปอยู่ในป่าอะไรเงี้ย แต่ว่าคือมันเป็นเหมือนอารมณ์ล่องแก่งอะแต่ว่ามึงก็คือแบบกูตัวเปียกไปแล้วแบบ
เปลี่ยนตั้งแต่เริ่มอ่ะ
มันเป็นล่องแก่งอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแล้วก็เหมือน Super Splash อะน้ำก็กระจายแล้วก็แบบทุกคนก็เปียกหมด นี่มันคือตึกกันเนี่ยแหละ เออ
มีกระถาง
ใช่ใช่
ที่รดน้ำต้นไม้ใหญ่ๆมีกล้อง
อันนี้ดอกไม้ใหญ่ๆ เนี่ยกล้องใหญ่ๆ ตอนนี้ก็คือต้องเดินตากแดดก่อนเพื่อให้ตัวมันแบบแห้งนิดนึง โอเคครับ เราไปซื้อของ อ่า ข้าวกลางวันมาแล้ว เราซื้อเป็นฮอทดอกแบบ เราสั่งแบบ large ก็คือแบบยาวยาวมาก ยาวกว่าแขนอีก
ที่นี่ใช้เงินสดไม่ได้นะ
อ๋อใช่ เราต้องเขารับเป็น credit card หรือไม่ก็บัตรชื่อบัตรเจมอยู่ไหนวะ นี่
อันนี้เราได้มาจากศูนย์อาหาร
ใช่ใช่ใช่
ในเก็นติ้งอ่ะ
หรือถ้าไม่งั้นก็คือต้องมาซื้อเป็นตู้อย่างเงี้ย มาเติมเงินเข้าไป เติมเงินก็ต้องเติมที่ตู้ด้วยนะ ไปแบบว่าไปเติมแบบตามร้านไม่ได้อย่างเงี้ย ดูอันนี้ดีกว่าโอ้ อย่างยาวอ่ะ แจกไงวะเนี่ย
มีซ่อมมีมีดเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
อยู่กับพื้นแบบ
หั่นกินเทียบกับแขน
เรียกว่าแขนก็คืออันเท่าแขน ขอหล่อให้รวย ขออันเท่าแขน
อ่าชิมดิ
โอเค เราต้องหั่นกิน
จริงๆเขามีไส้กรอกไก่กับไส้กรอกเนื้อให้เลือกนะ
ไส้กรอกไก่
หรือว่าจริงๆที่เขาถามเราว่า จะเอาไส้กรอกไก่หรือไส้กรอกเนื้อปะ
กูเขาพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
ตอนนี้เราก็พูดไม่รู้เรื่อง
กูซอสมันซอสแบบ
กลืนก่อน <laughs> ฟังไม่รู้เรื่อง
อ่ะกินข้าวก่อนอ่ะ เรากลับมาแล้วกับ Night at the Museum เมื่อกี้ที่เรามาตอนแรกเขาบอกว่ามันปิดใช่ปะ ตอนนี้ก็คือเปิดแล้ว เหมือนเขาน่าจะปิดแบบปรับปรุงอะไรนิดหน่อยๆแหละ เหมือนเดิมเนาะ ข้างในถ่ายไม่ได้ อันนี้เป็นบรรยากาศนะ เราก็แบบถ่ายมาให้ดูเรื่อยๆ
ต้องเป็นคนที่นี่ถึงจะเล่นแล้ว เอากลับบ้านได้
คือถ้าได้อันนี้ไม่รู้ว่าจะเอาขึ้นเครื่องไงเลย
คอสมิกคาเฟ่ เหมือนขายอาหารพื้นเมือง
ใช่
นาซีนาซีเนี่ย
น่าเสียวข้าว อันนี้ก็เดินวนกลับมาตรงที่เดิมที่เรามาเติมเงิน
ได้กินป๊อปคอร์น
อ๋อจากตรงนี้เหรอ
ไม่จากข้างหน้า
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโซนอะไรนะอโดเมดา
แอนโดเมดาเบส
และที่อันนี้คือที่เรากำลังจะเล่น
Push your history and exit as directed.
มันก็จะหมุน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 ไปเรื่อยๆ
And don't
แล้วเราเพิ่งกินข้าวเสร็จมาเมื่อกี้ ก็คือแบบ
แต่ดูว่าใครจะอ้วก
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้ดูตอนมันหมุนนะ
เอาหมุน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  รู้สึกว่าตัวเองแก่ ก็คือมันก็หมุนใช่ไหมแล้วมันก็หมุนแล้วมันก็หมุนแล้วก็คือแบบ มันจะมีจุดที่เสียวใช่ปะแต่พอไปเรื่อยๆก็คือตอนนี้แบบเกิดอาการเวียนหัวแล้วไม่ไหว
ไปหาอะไรเย็นๆกิน
เออ เพราะว่า
เราจะมากินที่
Frozen Treat
Cat and Eddie เป็นตัวการ์ตูนใน ice age
เหรอ
เป็นสองพี่น้อง
ชิปกับเดลเหรอ อันนี้เขาเรียก rock slide แต่เราไม่เล่นนะ เพราะว่ามันน่าจะมึนหัว
<laughs> ก็ มีน้ำพุด้วย
มันก็หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาหมุนแบบหมุนไปหมุนมา
นั่นคือไวกิ้งที่หมุนได้ ป่ะ
เอ๊ะครับ เรามาพักเหนื่อยโดยการกินอีกแล้ว คือที่รอบนี้อ่ะจะไม่ได้รีวิวอะไรคืออยากจะมารีวิวเรื่องซอสอันนี้คือซอสพริก ส่วนอันนี้คือซอสมะเขือเทศสีคล้ายๆกันเลยคือรสชาติมันไม่ได้อ่ะมัน
ไม่ใช่ที่เรากินอ่ะ
มันมันจะมีกลิ่นเหมือนแบบเครื่องเทศอะไรหน่อยๆอยู่ในหัวอ่ะแบบ กินแล้วรู้สึกไม่ค่อยโอเคอ่ะยอมกินแบบไม่จิ้มซอสดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับผมนะ แล้วก็มีเรื่องแบบ เมื่อกี้ไปเล่นเครื่องเล่น ซ้ำอีกรอบนึงแล้วพอเล่นเสร็จใช่ป่ะปรากฏว่า เหมือนแบบระบบมันขัดข้องพอดีอ่ะแล้วก็มาจอดติดแบบเกือบจะถึงที่แบบลงได้แล้วแต่ว่าไม่ถึง ก็แบบว่าเหมือนแบบเขาก็ต้องไล่คนที่กำลังจะรอกลับหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่พนักงานก็ take care ดีนะ
ก็ดีนะ
เล่นด้วยตลอด
พนักงานกวนตีนดิ
พยายามเล่นด้วยไม่ให้เครียดอ่ะ
ใช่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  และนี่ก็คือวันที่สองของการอยู่ที่มาเลเซียและที่ Genting Highland ที่นี่ Sky World ก็ประมาณนี้แหละครับวันนี้ก็บ่ายๆปุ๊บแดดไม่มีกลายเป็นหมอกแทนอารมณ์เหมือนว่าเรามาเมื่อวานเลยเดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนละ บ๊ายบาย